รถดี คนขับดี บำรุงรักษาดี มั่นใจให้เราอีซูซุตังปักได้ดูแลคุณ เราอีซูซุตังปัก ประสบการณ์ 60 กว่าปี ไม่ใช่แค่ผู้ขายรถบรรทุก แต่เราขอเป็นที่ปรึกษาเรื่องรถบรรทุกอย่างครบวงจร
เรามีรถบรรทุกอีซูซุให้เลือกหลากหลายรุ่น เหมาะสมกับทุกการบรรทุก ทนทาน คุ้มค่า ประหยัดน้ำมัน พร้อมรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
เรามีศูนย์บริการรถบรรทุกที่เข้าใจทั้งคนขับ และช่างผู้ให้บริการซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน ไม่ไปเสียหายระหว่างทาง ลดเวลาการจอดที่สูญเปล่าของท่านได้
เรามีอะไหล่ทางเลือกทิสแปนที่มีคุณภาพในราคาที่สบายกระเป๋า พร้อมทั้งระบบติดตาม Teletech ที่เข้าถึงข้อมูลรถอย่างแท้จริง ที่จะช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ เพื่อให้คุณได้ประหยัดต้นทุนในการขนส่งอย่างยั่งยืน
เราทีมงานโซลูชันมืออาชีพ ที่จะคอยให้คำปรึกษา และอบรมเรื่องรถบรรทุกให้กับทุกท่าน ด้วยความจริงใจใส่ใจด้วยความยินดีค่ะ
มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสัง